สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus Likeสาระ ในวันนี้นะคะจะมานำเสนอเหล่าตัวละครสาวๆ ที่หลายคนชื่นชอบพวกเธอเหล่านี้จากอนิเมะที่น่าดูในปี สองพันสิบหก มาให้ได้รับชมกันนะคะ พูดถึงสาวๆ ในอนิเมะใหม่ๆในปีนี้ เชื่อได้ว่ามีหลายๆคนที่เป็นที่ถูกอกถูกใจกันใช่ไหมคะ เพราะอนิเมะในปีนี้เนี่ยจะได้ว่ามีเยอะมากจริงๆ และยังมีให้เลือกรับชมหลากหลายแนวด้วยกันในวันนี้นะคะก็เลยนำตัวละครสาวๆ จากอนิเมะที่น่าดูเหล่านี้มานำเสนอให้ได้รู้จักพวกเธอกันนะคะ ลองไปดูก่อนนะคะว่าสาวๆที่นำมาให้ทำความรู้จักในวันนี้จะเป็นใครกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่สิบนะคะ ก็คือจิซึรุ ฮิชิโร่นะคะ จากอนิเมะเรื่อง ReLIFE นักเรียนหญิงม.ปลายปีสามห้องสาม เธอเป็นหัวหน้าชั้นเพราะเรียนดี แต่ข้อเสียของเธอก็คือเข้ากับสังคมได้แย่มาก เพราะเธอไม่รู้วิธีที่จะสนทนากับคนอื่น จนบางครั้งทำให้คนอื่นเข้าใจเธอผิด เพราะแม้แต่เวลาที่เธอยิ้มให้ใครก็ตามแต่ รอยยิ้มที่เธอส่งไปให้ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเธอนั้นยิ้มเยาะนะคะ ดังนั้นเธอจึงพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้สามารถเข้ากับคนรอบข้างได้มากขึ้น ถ้าชีวิตของคุณสามารถกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้ คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเอง อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของฮาราตะไคซากิ ชายหนุ่มที่เพิ่งออกจากงานในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่มาพบกับเรียวโยอากะ จากสถาบันวิจัยรีไลฟ์ เขามอบยาที่ทำให้สามารถกลับมาเป็นเด็กมัธยมได้อีกครั้ง เพื่อเป็นตัวอย่างทดลองในงานวิจัย แล้วอาราตะก็ได้กลับมาเรียนอีกครั้ง อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกัน สิบสาม ตอนจบ เป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่เก้านะคะ ก็คือบลูซี่ ฟลูซี่ หรืออิซซี่ จากอนิเมะเรื่อง ทาบู แทททู ศึกรอยสักต้องสาป เด็กสาวหน้าตาน่ารัก แต่แท้จริงแล้วเธอนั้นมีอายุมาก ที่เป็นเด็กสาวเป็นเพราะผลพลังของตราเวท มีฉายาว่า มันเดย์แรบบิท เธอทำหน้าที่ตามเก็บกู้ตราเวทที่ถูกลักลอบออกไป มีตราเวทที่สามารถทำให้บีบอัดอากาศให้เป็นระเบิดได้ โดยมีทริกเกอร์เป็นชอล์กเรื่องราวของเซกิ เด็กหนุ่มมอต้น เขาได้รับรอยสักลึกลับจากชายปริศนาผู้หนึ่ง ซึ่งเขาได้ช่วยชีวิตไว้ ซึ่งรอยสักลึกลับที่ว่านี้ก็คือตราเวท อาวุธลับที่ทำให้เขาได้รับพลังพิเศษอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลังจากนั้นเขาก็ได้พบเจอกับอิซซี่ หญิงสาวที่ถูกส่งให้มาเอารอยสักนั้นกลับคืนไป และการพบกันของเขาและเธอผู้นี้ทำให้ชีวิตของเซกิต้องไปพัวพันกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึง อนิเมะเรื่องนี้มี สิบสอง ตอนจบเป็นซับไทยนะคะ มากันที่อันดับที่แปดนะคะ ก็คือชิเรโทโกะริน จากอนิเมะเรื่อง High School Freeze ต้นหนเรือฮาเรคาเซะ เด็กสาวที่มีนิสัยขี้กลัว ไม่กล้าเผชิญหน้ากับอันตราย แต่ในเวลาคับขัน ชิเรโทโกะจะเป็นคนที่ช่วยทุกคนรอดพ้นจากอันตรายได้ทุกครั้ง Blue Mermaid คือหญิงสาวผู้ดูแลและปกป้องพื้นทะเล เป็นความฝันของเหล่าเด็กสาวที่รักและหลงใหลในท้องทะเล จนในที่สุดพวกเธอได้ผ่านการสอบเข้าโรงเรียนเดินเรือสตรีโยโคสุกะ ฝึกฝนการเป็น Blue Mermaid มิซากิ อาเกโนะ ได้รับเลือกให้เป็นกัปตัน โดยมีลูกเรือทั้งหมด สามสิบ คน แต่แล้วก็มีเหตุให้พวกเธอนั้นถึงจุดนัดพบช้ากว่ากำหนด หลังจากนั้นพวกเธอได้ถูกเรือของครูฝึกโจมตีใส่โดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้พวกเธอต้องโต้ตอบและถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอเหล่านี้ อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกัน สิบสอง ตอนจบเป็นซับไทยนะคะ มากันที่อันดับที่เจ็ดนะคะก็คือแคลร์ฮาวีสาวผมทอง twintail จากอนิเมะเรื่อง ฮันเดรด เธอเป็นประธานสภานักเรียนของ Little Garden ซึ่งในคราวแรกเธอได้ท้าประลองกับฮายาโตะ แม้จะสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ แต่ก็ไม่ได้ภูมิใจนัก เธอมีนิสัยที่เข้มงวด เกลียดเรื่องการผิดกฎของโรงเรียนเป็นอย่างมาก ฮันเดรด อาวุธเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถต่อต้านสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เข้ามารุกรานโลก โดยสเลเยอร์นั่นก็คือชื่อของผู้ที่ใช้อาวุธฮันเดรด ฮายาโตะ ผู้ที่สมัครเข้าเป็นนักเรียนในโรงเรียนที่อยู่ในเมืองกลางทะเลที่ชื่อว่า Little Garden และได้พบกับเอมิล เพื่อนร่วมห้องที่เหมือนจะรู้จักเขามาก่อน และเมื่อเข้ามาเรียนในโรงเรียนไม่ทันไร ก็ถูกท้าดวลโดยควีนสเลเยอร์ ผู้แข็งแกร่ง ดีกรีถึงประธานนักเรียน นั่นก็คือแคลร์ฮาวี และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนั่นเองนะคะ อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม ตอน เป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่หกนะคะก็คือคุเรไนรินนะคะ จากอนิเมะเรื่อง Big Order พลังจิตเปลี่ยนโลก เด็กสาวที่ย้ายเข้ามาใหม่ในห้องของเอจิ ซึ่งการปรากฏตัวของเธอทำให้เอจิถึงกับตกตะลึงในความน่ารักของเธอเลยทีเดียว แต่เห็นหน้าตาน่ารักอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเธอเป็นนักฆ่าที่ถูกส่งมาเพื่อจัดการกับเอจิ โลกได้พังทลายลงจากปรากฏการณ์หายนะลึกลับ และสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาพร้อมๆกับหายนะนั่น ก็คือผู้ที่มีพลังพิเศษที่เรียกว่า ออเดอร์ ซึ่งก็คือผู้ที่เปลี่ยนคำปรารถนาให้กลายเป็นพลังพิเศษ ซึ่งทุกคนเชื่อว่าพวกออเดอร์นั้นเป็นผู้ร้ายที่น่าหวาดกลัว เอจิถูกตามล่าในฐานะต้นเหตุของหายนะ เพราะเมื่อสิบปีก่อนนั้นเขาก็คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดการล่มสลายของโลก เพราะมันเกิดจากความปรารถนาของเขา และนับแต่นั้นมาเขาก็ไม่ได้ใช้พลังอีกเลย จนเมื่อเขาถูกตามล่า เขาจึงต้องกลับมาใช้พลังนั้นอีกครั้ง และในครั้งนี้ทำให้เอจิได้รู้ว่าจริงๆแล้วความปรารถนาของเขาในคราวนั้นไม่ใช่การล่มสลายของโลก แต่มันคืออะไรกันแน่ อนิเมะเรื่องนี้มีสิบตอนจบเป็นซับไทยนะคะ มากันที่อันดับที่ห้านะคะ ก็คือยาโทริชิโนะอิกิเซมจากอนิเมะเรื่องเนจิมากิซิอิเรยเซนคิเทนเคียวโนอาเดรามิน สาวสวยที่มาพร้อมผมและดวงตาสีแดงเพลิง เธอเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลอิกุเซม ซึ่งจะต้องออกเดินทางไปทำแบบทดสอบระดับสูง เป้าหมายของเธอก็คือจะต้องสอบผ่านให้เป็นระดับท็อปเพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล จักรวรรดิคาตาวานาได้ทำสงครามกับสาธารณรัฐคิโอกะที่อยู่ใกล้เคียง อิคุตะโซโรก ชายหนุ่มอายุเพียง สิบเจ็ด ปีจอมขี้เกียจผู้เกลียดชังสงคราม เขาเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องรอบตัวและรักสงบ แต่เขากลับทำคะแนนสอบสูงสุดทางวิชาทหาร ทำให้กลายเป็นผู้บังคับบัญชา ซึ่งโซโรกเองต้องใช้สติปัญญาของเขาต่อสู้ให้มีชีวิตรอดในสงครามให้ได้ อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกัน สิบสาม ตอนจบเป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่สี่นะคะ ก็คือโซโนซากิ โนริโกะ จากอนิเมะเรื่อง Kiss Sniper เด็กสาวหน้าตาสะสวยและมีเสน่ห์ ผมยาวสีฟ้าน้ำทะเล เธอวางแผนการบางอย่างที่ได้ใช้เมืองซุโกโมริมาเป็นแม่แบบด้วยระบบคิซึโนะซิสเต็ม โดยมีตัวทดลองเป็นกลุ่มเพื่อนๆของคาซึฮิระ และเชื่อมโยงความเจ็บปวดเข้าไว้ด้วยกัน เรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองที่มีชื่อว่าซุโกโมริ วันหนึ่งโซโนซากิได้บอกกับเพื่อนร่วมชั้นของคาซึฮิระว่า พวกเขานั้นได้ถูกรับเลือกให้เป็นคิสไนเวอร์ ซึ่งได้รับการศัลยกรรมติดตั้งระบบคิซุนะเพื่อเชื่อมโยงความเจ็บปวดของทุกคนเข้าด้วยกัน การทดสอบก็คือโซโนซากิได้ผลักคาซึฮิระตกลงมาจากบันไดสูงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส บาดแผลและอาการเจ็บของเขาถูกแบ่งเท่าๆกันในหมู่คนที่มีระบบคิซุนะ เพราะทุกคนได้แบ่งปันความเจ็บปวดของคาซึฮิระไป จึงทำให้เขานั้นมีชีวิตรอดอยู่ได้ ความเจ็บปวดจากคนหนึ่งสู่ทุกคนเผชิญความท้าทายไปพร้อมกับพวกพ้องที่เชื่อมต่อกันผ่านบาดแผล พวกเขาทั้งหมดนี้ก็คือคิสไนเวอร์ อนิเมะเรื่องนี้นะคะมีด้วยกัน สิบสอง ตอนจบเป็นซับไทยนะคะ มากันที่อันดับที่สามนะคะก็คือทามากิอาโกะจากอนิเมะเรื่องเนโตเกโนโยเมวะโอนาโนโคจะไนโตโอโมตะสาวน้อยผมดำทรงโต เธอเป็นคนที่มีนิสัยน่ารัก ขี้อาย ชอบอ่านหนังสือ ไม่คบหากับคนอื่นในโรงเรียน ซึ่งถือเป็นปมด้อยของตัวเอง จึงต้องสมมุติบทบาทของตัวเองในโลกของเกมออนไลน์ ซึ่งกลับกลายเป็นว่าเธอติดเกมหนักมาก จนไม่สามารถที่จะแยกแยะระหว่างโลกความจริงกับโลกในเกมอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของฮิเดกิ ชายหนุ่มผู้มีความหลังฝังใจกับการที่เคยสารภาพรักกับสาวในเกมออนไลน์ แต่กลายเป็นว่าตัวจริงของเธอคนนั้นเป็นผู้ชาย ทำให้เขาตั้งมั่นว่าจะไม่เชื่อสาวในเกมออนไลน์อีกแล้ว วันหนึ่ง เมื่อสาวในเกมออนไลน์ได้สารภาพรักกับเขา แถมตัวจริงของเธอก็เป็นสาวสวยที่ชื่อว่าอาโกะ แต่เธอกลับมีปัญหาแยกโลกเกมออนไลน์กับโลกของความเป็นจริงไม่ออก ทำให้ฮิเดกิพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือเธอ อนิเมะเรื่องนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ตอนจบด้วยกัน เป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่สองนะคะ ก็คืออายาเมะนะคะ จากอนิเมะเรื่องโคเทสึโจโนะคาบาเนริหรือผ่าพิภพผีดิบ เด็กสาวผมยาวหน้าตาน่ารัก เธอเป็นบุตรคนโตของเจ้าเมืองแห่งสถานีอารางาเนะที่ในอนาคตนั้นจะต้องขึ้นเป็นผู้ปกครองแทนบิดาของตน เธอเป็นคนที่ดูเรียบร้อยราวกับกุลสตรี และมีฝีมือทางด้านการยิงธนู โลกที่ล่มสลายด้วยไวรัสที่ทำให้มนุษย์เปลี่ยนไปเป็นปีศาจและมีหัวใจที่แข็งแรงเหมือนเหล็กกล้า ยากที่จะทำลาย ซึ่งพวกมันถูกเรียกว่าคาบาเนะมันได้ออกอาละวาดและทำลายล้างอาณานิคมต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งในภายหลังได้มีกลุ่มคนที่อยู่ในระหว่างผีดิบและมนุษย์ ซึ่งถูกเรียกว่าคาบาเนรี ที่ทนทานต่อความร้อนและมีกำลังมหาศาล ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้น อนิเมะเรื่องนี้นะคะ มีด้วยกัน สิบสอง ตอน เป็นซับไทยนะคะ มากันที่อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือเรม จากอนิเมะเรื่อง Re:Zero รีเซ็ตชีวิต ฝ่าวิกฤตต่างโลก เรม สาวน้อยผมฟ้าผู้น้องที่เป็นฝาแฝดกับแรม คอยทำงานเป็นแม่บ้านดูแลปราสาทให้กับรอสวัน มีนิสัยและความคิดอ่านไม่ต่างจากฝาแฝดคนพี่ แต่เธอนั้นจะเก่งในด้านงานบ้านงานเรือนมากกว่านะคะ อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนัตสึกิซึบารุที่ได้หลงเข้าไปยังมิติอื่น ในขณะที่เขากำลังเดินหาคำตอบว่าตัวเองนั้นอยู่ที่ไหน ชีวิตของเขาก็ต้องตกอยู่ในอันตรายทันที เพราะได้ไปเจอกับกลุ่มโจรที่หมายจะเอาชีวิตเขา ซึบารุได้รับความช่วยเหลือจากสาวผมเงินปริศนา เพื่อทดแทนบุญคุณ เขาจึงช่วยเธอตามหาของที่เธอนั้นถูกขโมยไป ซึ่งในระหว่างที่เขาและเธอกำลังติดตามหัวขโมยไปนั้น เขาทั้งสองก็กลับถูกฆ่าตาย และทำให้ซึบารุพบว่าเขานั้นสามารถย้อนเวลากลับไปในช่วงก่อนเกิดเหตุได้ เขาจึงตัดสินใจที่จะใช้พลังนี้เพื่อช่วยเด็กสาวผู้มีพระคุณ อนิเมะเรื่องนี้นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ตอน เป็นซับไทยค่ะ ก็จัดให้รับชมกันไปแล้วนะคะ กับ สิบ อันดับตัวละครสาวๆนะคะ ที่ได้รับความนิยมจากอนิเมะที่น่าดูนะคะ ของปี สองพันสิบหก นะคะ สำหรับใครที่มีตัวละครไหนในดวงใจในอนิเมะใหม่ๆในปี สองพันสิบหก แล้วแล้วก็เม้นบอกไว้ด้านล่างคลิปกันบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามทั้ง YouTube และ Facebook ZoneGus Likeสาระด้วยนะคะ รายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ